คืออยากกินผัดเผ็ด
ผู้ที่เบิ้งไปไหนเลยนี่พ่อ
นี่เบิ้งตัวนี้มันตัวนี้
ตัวไหนพ่อ
นี่
เอ้ยครับ
ผัดเขียดหมูนี่
ผัดเขียดหมูนี่
แม่นอยู่
ปาดบกด ครับผัดเผ็ดกบครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีสุภูสุคนพ่อแม่พี่น้อง
เอ้าเป็นไงลูก
มาเยี่ยมพ่อครับ
แม่
วันนี้เขาต้อนรับ FC เนาะพ่อ
อาจารย์เป็นกับมาพอดี FC ใหญ่เฮากับมาพอดี
ลูกศิษย์มานำลูกศิษย์กับมานำ
มื้อนี้
บ่มีเนื้ออยู่ด้วยกิน
บ่มีอยู่ให้กินนี่มื้อนี้
ศิษย์ในพ่อสิเอาเป็ดตีหือจังได มันก็สิบ่ทันกินเนาะมันโดน เขาเอาหาง่ายๆพ่อ
ลกขนบักหลวนบ่ดิ
หิวข้าวก่อน
ปะเฮาเปียวเขียดปะ
เขียดติ เอาก็เอาตัว
เขียดหมูใหญ่ปะ
ติเสียวเพ่นได้กินแล้วพ่อผัดติ
มา คืออยากกินผัดเผ็ดวะ
โอ้เดี๋ยวมีพ่อครัวมา
หุงเอาเจ้าจกหมอนี่หมอแตกไปเลย
เอ้โอ้ เอาไปพ่อไป
<laughs> ไปครับผม
พาเพื่อนไปเบิ้ง
ทักคนด่ามัน
เอา มาก็ตัวไหน
ต้องเบิ่งให้ดีดิบ่ซั่นบ่ได้ดิ
สิ
ต้องฝีมือเก่งๆดิ
กินกบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหอด กับบ้านมีแล้วกินบ่ได้ไปหาพี่น้องก็เลย นี่แหละมา เบียดเบียนกบพ่อปอมอีกแล้วล่ะ ตัวเองเลยพี่น้องให้ลงจับเอาเองเลย
ไข่ครับตัวนั้น
ใครพร้อมดิ
ไข่ก็เต็มท้องมีขี้อยู่เลย
โอ้จัง
เห็นบ่ตัวเมียเด้อนะ
ไม่ได้พ่อเบิ่งดูตัวแม่บ่
ไข่เด้อนะ
ขัดตัวแม่เขาปล่อยไว้
ตัวสู
ผู้ที่เบิ่งไปได้เลยนี่พ่อ
นี่เบิ่งตัวนี้มันตัวนี้
ตัวไหนพ่อ
นี่
โอ้มองคางนี่มันสิมีมองห้องโอ้ตัวผู้ที่
แมนแมนครับนี่ละมองห้อง
ครับ โอ้ยสองตัวก็พ่อขันรุ่นนี่พ่อ
แต่ขนาดตัวผู้ก็ใหญ่ดิ
อ๋อตัวแม่สิบ่ซ้ำ ไอ้นั่นผู้เดียวซ้ำไก่แม่สาวผู้เดียว
จับได้บ่ปะนี่ ไปคุ้มกันอยู่ในอันนี้ปะเนี่ย
คุ้มกันในอันกะละมังต้น ว้าพ่อแล้ววะผมว่ามึงนี่ตุ๋ยนี่
ฮะ อิ่มบ่
อิ่ม
ตัวผู้แล้วนี่เห็นบ่นี่
ตัวผู้แล้วโอ้โหเบิ่งยังสิตัวผู้ครับ
นี่ เอาอีกตัวหนึ่งลูก
โอ้ น้องเอ้ย กินกบไปพี่น้องเดี๋ยวสิเปลี่ยนเมนูพี่น้อง
อันนี้ตัวเมียที่นี่
ทั้งใดจังคอยติดตามพี่น้องตัวแม่ปล่อยตัวแม่
อันนี้ตัวเมียตัวนี้
โอ้ตัวแม่อันมันสิบ่มีข้างตัวนี้พี่น้องเอา
อุ้ย กบเต้นหรอ
ไอ้ โอ้ย บ่มืองุ่ม ครับผมพี่น้อง โอ้สามตัวป้ายบัตรนี่ อยากกินจับเอาเอง นะพี่น้อง
จับยากอยู่ดิ แล้ววันนี้นี่ก็เต้นออกไหม
ยากอยู่นะ ทั้งพี่ก็มีคอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องหลังจากเขาคั่วแล้วเนาะก็บ่เห็นดอกคั่วครบ ปาดพ่อ
ใช่ครับผม
เอาหยังใส่มาคือมันกระดอกกระเดียแต่กบบ่รู้ครับเลี้ยงอุ้ยหุยมันมันกบเด้อพี่น้อง เอาหยังให้มันกินพ่อ
มันกินน้ำมันหมูครับผม
เจ้กินมัน <laughs> โอ้กบจะเป็นสมบูรณ์ดีพ่อปอบแล้วก็ด่างไฟให้พี่น้อง อันนี้ก็สิให้น้องทอบเฮาเนาะ เป็นผู้ตำบักพริกตำเครื่องปรุงเมียเนี่ยครับนี่ มีกระเทียม
มี
ใบมะกรูดหั่นครับพี่น้องตะไคร้เนาะแล้วก็พริกไทยเม็ดพี่น้องที่ซื้อมาเนี่ยครับ เขาสิผัดกบมั้งนี่ครับพริกไทยเม็ดซองละ5 บาทใส่เลยเนาะใส่เบิดเลยห่อหนึ่ง ห่อ5 บาท นี่ครับพี่น้อง
ทางเพจกำลังดังไฟเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ถ้าคนพอปอมแล้วก็ก่อไฟถ่านแล้วพี่น้องควนหุยหุยแล้ว
เพราะว่า เฮาอยู่บ้านป่าคาดอนเฮาบ่
นี่ก็ตำเลย เขาก็พาฟื้นแล้วพี่น้อง
มีแก๊สมีเกิด
บ่มีแก๊สเด้อยู่พี่ นี่ครับพาเอาเลย ระวังมือนะพ่อ <laughs> บ่เป็นพามือ เขาก็อยู่น้ำพี่แหละครับบ้านสวนเขาคือเก่าพี่น้องก็บ่ได้มีเตาแก๊สอิหยังดอก ครับได้แล้วเขาก็น้ำมันลงเลยพี่น้อง น้ำมันลงแล้วเขาก็สิ อันนี้ก่อนพี่น้อง ผัดเครื่องก่อนพี่น้อง นี่นะครับ ขวดเลยล่ะกระทะนี่ เขาขัวเครื่องแล้วพี่น้อง มันเขาก็จะเอากบลงขัวน้ำกันเลย ขัวได้ประมาณสักพักหนึ่งพี่น้อง กระทะผีบอก เชฟกระทะดำ พี่น้อง ขัวเครื่องหอมๆโอ้หอมบ่พ่อ
ฮะ
หอมบ่
จังสิฮักแล้ว ถ้าเป็นเนี่ยมันก็ปวดเกินเลย
หอมบ่พ่อหอมบ่ ตอนนี้น้ำบอกแค่น้อยพี่น้อง เอาบาด
โอ้ โอ้ยจัง
หอมบ่ หอมสามบาท
เอาจังสิฮักเดี๋ยวผม
อย่าพลาด หอม3 บาทเลย อันนี้น้ำตาลครับประมาณ ใส่พอประมาณพี่น้อง พอแล้ว โอ้ยแต่มันคักพี่น้องมาเด้อ ได้ทีเลยพี่น้องก็สิเอา ใบกะเพราลงแล้วพอปอม
ใส่ไหมครับ
ใบกะเพราแน่ใบยี่หร่าแน่ครับพี่น้องใบมะกรูดเขา
เฮา
อีกใส่อีกรอบนึงเพราะว่าเขาสี
สิ
ใส่เลยดิ
ใส่ผักบ่ปีนี่
อะไรครับใส่
ผักไหมใส่เข้าไปครับผม
ครับเทเลยครับใบกะเพราครับนี่กะทิโป่งเลยนี่บาทนี่ เดี๋ยวครับโอ้ยให้ผักยุบแล้วเขากระโปงพี่น้อง เบิ่งดู นี่คือการผัดพี่น้อง
ผัดเขียดหมูนี่ติ
ผัดเขียดหมูไง ดู นะ ได้ที่แล้วเด้
กินของกันเด้อแม่แหละเอ้ย ผัดกบครับผม
นั่นครับได้เดี๋ยวนี้
พอแล้วครับพอแล้วผม
ให้ซิมให้ซิมซิมก่อน ผัดเพราะบ่มีน้ำที่ผัดเขาก็ผัดแห้งๆเลยพอ
มาผัดแห้งกักกระโดกกระเดียแท้
เอา ซิมเบิ่งให้ซิมมานี่เซลส่วนซิม
สัญลักษณ์
เออ
<laughs>
ไม่จะเข้มตอนนี้ไร โอ้ดม เป็นไงพ่อเป็นแต่อ้าปากบ่หุบบ่นี่คือผัดเผ็ดแท้เด้
ปาด ใส่พริกน้อยกว่า
ที่ประมาณ
180
บุหลา
<laughs>
เป็นไง บ่เคยกินผัดจากเทียอื้อเป็นไงพ่อ บ่รู้รส เอาอีกจักตอน เป็นไง
ปาด
เป็นไงพ่อนี่แหละการผัดเผ็ด
โอ้ยมาเสียบหลาย
แซ่บติ
ครับผมอย่าเอาอย่างมาใส่เลยครับมันเสียบกับกด
เอาใส่จานเด้บ่ใส่บ่ใส่ติ
ใส่จานนั่นละ
ครับผมจะคอยแถวมาอยู่ให้กินด้วยกันพี่น้องเด้อ
ถึงสิแล้วครับเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อบ่าเนี่ย
สุดยอด ครับนี่ก็ได้ที่แล้วพี่น้องไปอยู่ไปกินน้ำกันพี่น้อง เอาใส่พ่อห่วมเบิบเลยติเทเลยครับเทเลย นี่เป็นไดเป็นไดบาดนี่ โอ้ห่วยห่วยเลยพี่น้อง เป็นไดพ่อโอ
เป็นตาแสบเลยนี่ไหม
้ลูกโดด ลูกโดดมาย่านบ่เผ็ดติพ่อ
ครับ ต้องให้มันเกินอายุ
อันนี้ก็แนวกินเฮาข้ามขึ้นพี่น้องมาเสริมกันจักหน่อย ต้มอึ่งเด้อพี่น้อง
อันนี้
แนวเสริมแนวเสริมต้มพ่อปอมต้มตั้งเมื่อคืนนี่อึ่งเหลือ
ว่า ความหมู่อาจารย์เสียมาผมต้ม
ต้มรัดไปที่
กินบ่เบิดเนาะ
กินว่าเบิดครับ อันนี้ก็แจ่วพี่น้องพ่อปอมแล้วตำแจ่ว
นี่ผม
บ่มันแจ่วปูสังติ
เจ้าตาแดง
แจ่วตาแดงครับพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่าเจ้าตาแดง
เปลี่ยนบรรยากาศนี่ครับอันนี้กับ
เจ้าผู้สังบ่เป็นจังซี่
ผักขาเฮาเจ็บเอาอยู่สวนอยู่หัวเฮาพี่น้อง
วันนี้ผมว่า
เบิ่งดู ว่ากิน ผัดกบอยากกินข้าวเจ้าอาจารย์พ่อปอมว่าข้าวสวย
เจ้า
ข้าวสวยสวย
เขาสวย
สวยสวย9 โมง <laughs> เปิดดูพ่อเปิดดูมันเป็นไปได้เลย
ผมบ่เคยหุงเจอที่เขาจักมันสิสุกบ่สุกดิ
ตี วาย เอาล็อกมือ
โพน
อ๋อสุกอยู่ตัวพ่อห่วยห่วยเลย
แม่นบ่
แม่นแม่นเอาได้ที่เอาเลยครับ
เขามีเจ้าคน
อัน
เจ้าของนี่หนึ่งสองมีสองคนตัวนี่ไหม
เดี๋ยวสองคนผมกินข้าวเหนียว
เราไปกินมันมือมันเว้นเด้อ คันกินมือมันเว้นก็คือไปใส่มาใส่บ่ได้เขาเอิ้นว่า งมงาย
ที่แม่นอยู่วะ
มันแม่นบ่นี่ผู้ใดลิ้นแม่ทาบ่
ปาดโบกแม่ คือคักคือเนี่ยแถโบก
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ป้า
ปาดโบกขวดน้อยตัวพ่อแบบนี้มันก็
มันบ่ มันโบกเด้อ
โบกเดียวมันก็ตีในกาดวนว่าไปเฮ็ดหยังได้บ่ละบาทนี่
เอาเครื่องเดียวดิ
เดียวเครื่องเดียวเอา ปา
โอ้ย
นี่หน้านี่ตาจักกินจักแสบบ่แสบเนาะพี่น้อง
ครับเอ้ย
<laughs> เอาพ่อปอมน้ำเข้าบัดนี้
มาครับมา
เอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามากินโอ้ผัดเผ็ดกบพี่น้องเอ้ย
ครับเออ เขาเจ้าเอิ้นว่า
กินข้าวสวยกินแบบไทยตัวนี้แม่พ่อแบบไทย
บ่เคยกินข้าวเจ้าเทื่อนี้มีแต่ขายดิ
เดี๋ยวโอ้ นี่ครับผัดเผ็ดกบกับผัด กินกับข้าวสวยๆครับพี่น้องสวยอีหลีพี่น้อง
ครับ นี่ผัก ครับผมเขาเอิ้นว่าผักแง่บ่ตื่น
กิน เตี้ย เอ้ย เนี่ยบ่ตื่นเอา
แต่ของกินผู้ใหญ่มันก็เหม็นแน่ละ
เออ ผักชะอมพี่น้องปลูกไว้น้ำหัวน้ำห้าวนี่แหละ พ่อปอมกินข้าวเจ้ามื้อนี้กินข้าว ฮ้อนๆ
พระเจ้าเสียบตัวนี้แม่
แซ่บแล้ว
ผมบ่เคยกินเทื่อ
แต่ผู้มักดิ
ผมบ่เคยกินเทื่อมีแต่ไปขายเนาะ
ตี
บ่ได้กินซะเสียบแล้วผมสิเซาขายที่เป็นแบบ
ตี ซุมื้อเห็นแต่พ่อปอมคุยข้าวเหนียวคำบักใหญ่
ครับ
มื้อนี้กินข้าวสวย กินข้าวเจ้า
สวยดิ อีกเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมมือเงินอยู่พริก
โอ้ เผ็ดบ่พอติลูกโดดอีก
ผมปลูกบ่พริกบ่เผ็ดผมมือเงินอยู่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
ว้ายกินน้ำไรบ่เผ็ดเถี่ย
เอาลูกนี่พ่อ ปาด
ได้บอกเพิ่นดูแล้วว่า ผู้ใดปลูกพริกเผ็ดมาปลูกให้เด้อจนไหนว่าเด้อ
ห่วยคือเสียน้ำตาพ่อคือว่าบ่เผ็ด ผัดเผ็ดบ่เผ็ดว่าซั่นเอาลูกโดดใส่พร้อม
มันเผ็ดอยู่ในผัดเผ็ดนี่ล่ะ
นี่เอา ลองอีกคำพ่อ โอ้ลูกโดดแดงๆพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้โห
บักพริกบ่จำเป็นต้องไปปลูกหลายเด้อครับ
หายใจน้ำกับบ่ทัน เอ้ย สั่งมาแซ่บหลายแท้ ครับ หน้าตาผัดเผ็ดกบพี่น้อง เอ้ย สดน้ำ
มาเด้อ
ต้มอึ่ง
สุดใจเอ้ยมณฑลเลย
ครับ
นี่ล่ะเจน
เจนนี่แน่พี่สมบัติแน่
นี่มาแน่ล่ะ สมบัติเนี่ย
FC ทั้งเกาหลีเฮาสู่ผู้สู่คน
ปังปอนนะปังปอนเอาลูก
ทั้งฝั่งลาวนำ
ครับทาง
ฝั่งลาวเขาก็มี FC เพิ่นก็
สุบุรีคนครับผม
สู่ผู้สู่คนพี่น้องบ่สิว่าไอซ์แลนด์บ่สิว่าพอสมปองบ่ได้ว่าสู่ผู้สู่คนพี่น้องไล่ก็สิไล่บ่เบิดเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อนุวัฒน์เฮาผู้หนึ่งก็อยู่
บ้านหนองผือ
บ้านหนองผือ
ครับปังปอนแน่
ผู้หนึ่งก็อยู่ ทางอันเกาหลี
ครับผม
มาแล้วครับเด้อ
สาวเกาหลีนะสาวเกาหลี <laughs>
เพิ่นไปพ้อผู้สาวเกาหลีผู้ดีผู้งามเพิ่นบ่มาบ้านเด้อ
สาวไทยนี่แหละไปอยู่เกาหลีกับผู้ดีคือกัน
เสียวัด แม่นบ่เสียวัดมักผู้สาวแล้วมักผู้สาวทางเกาหลีแล้ว
ผมก็มัก ขันผู้สาว <laughs> พ่อปอมบ่มักตี มักคือกัน
มักตัวบ่มักไหนเนาะ
ตี <laughs> โอ้น้องท็อปบ่ไหวแล้วครับสั่นหัว ได้กินน้ำแล้วครับ
เผ็ดขนาดครับ
นี่แหละ ผัดเผ็ด
ผู้สั่งเขาเจ้าบ่เอิ้นว่าผัดเผ็ดดิ
ไหลเลือดไหลล้มแล้วพอเนาะ
ครับ มันไรครับโพด
<laughs> ต้นได้ต้น
ต้นไม้ของกันนี่ต้นนี้หมี
FC ฟังแล้วก็ได้ฟังเมนว่าเอิ้นแน่ว่าสั่นกับบ่ฮู้จักซื้อเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เคยโทรมาหาอยู่พอแต่ว่า
ต้นอยู่เพิ่น
เอิ้นอยู่ละเอิ้นสู่ผู้สู่คนทั่วประเทศทั่วโลกละพี่น้อง ก็
คือว่า
มันก็บ่ฮู้จักซื้อกันเนาะ
ตั้ง
เป็นได้พ่อเราเนี่ยคือได้น้ำลูบหัวลูบหางแท้เป็นไง
โอ้ย
โอ้ย เป็นไง
ใส่ก็ใส่หลายโพดบักพริกก็ได้
เผ็ดครับเถอะ เอาผัดเผ็ดคือใส่ลูกโดดน้ำอยู่ พ่อปอมมาน้ำลูบเสียเปียกเบิดเผ็ด เป็นไงน้องท็อป
สุดยอดโอ้ยแล้ว
<laughs> เสียดจีบู
เอ้า กินเบิดเลยเตียงนี่
เบิดแล้วครับโอ้ยเบิดเลยพี่น้อง บ่เหลือหยัง
เอาอีกบ่
ไม่เดี๋ยวก่อนนี้คือว่าเผ็ดอยู่สั่นเดี๋ยวก่อนนี้มันอิ่มแล้ว
ตั้งหลักอยู่ พี่น้องเอ้ยใส่บักพริกกัน บวกกันตรงนี้ผมก็54อาจารย์ก็47
ครับผม
บวกใส่กันมันก็100กว่าพุ่นตัว
น้องท็อปก็สิ
แปด
18ครับ
โอ้ย นี่ครับอย่างเนี้ยเลย
แต่ผมก็บ่ไหวแล้วพ่อ
แต่ว่าแซ่บคักดีเนาะ
แซ่บครับเด้ โดนๆกินที่นึงผัดเผ็ด โอ้ได้กินบางนาวแก้มเลยทั้งนั้น
สุดยอด
<laughs> เอาน้ำรูปหน้ารูปตาได้พ่อพร้อมฮ้อนแห้ง หมอเขาก็
เขาเบิดตัวนี่แม่
เบิดแอดเลียด เบิดย้อนเข่ามันวะ แซ่บย้อนเข่า
จังซี่ล่ะครับยามมีพี่มีน้องมาหาเฮากะ ผมบ่ได้เลี้ยงไว้ถ้าซื้อขายหยังดิ
เรียกไว้เถอะ
เสียพี่น้องมาเฮากะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไป เพราะว่า สมัยซุมื้อนี่ถ้าเฮาไปหาไต้หาหยังนี่ดีบ่ดีก็สิบ่ได้เด้แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวสู้นี่
ก็เฮา
เขาเพิ่นก็งามแล้วเขาจะไปลุยเขาเพิ่นจังได๋
สิด่าเนาะ
โอ้ยบ่ด่าบ่ขึ้นเห็นพยาบาลล่ะกินน้ำเย็นเห็นพยาบาลล่ะ อยากกินด้วยน้ำเย็นเห็นพยาบาล
กินน้ำเย็น น้ำเย็น
น้ำเย็นเห็นเฮาก็มี
เนี่ยเขาเจ้าวางสิที่
บางที
คันเห็นเฮาไปไต่กบในป่าเขาเนาะเขาเจ้าสิกันว่าโอ้ย ไต่กบไปกินกับหยังบ่น่ะว่า
เออกินกับหยังกินได้ดอกเป็นบ่กินกับข้าวเห็นแต่ขาวๆในกองเพิ่นก็จะว่าเนาะ
เขาเจ้าว่าคำนี้เนี่ยโตนี่ตื่นขึ้นเนี่ย
เขาเจ้าเขาก็เบิดฟัดมันข้าวเหนียวตบจูดพุ่นนี้พ่อ
ครับบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เฮาก็มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวดอก
เบิดแล้วครับพี่น้อง
การเฮ็ดอยู่กินกว่า
พ่อโกพ่อปอมนี่ก็แซ่บแต่คันผมมาดูๆอาจจะดับเด้
มันบ่รับดอก
เตี้ย <laughs> เป็ดก็สิดับ
ครับ
กบก็สิดับ
เฮาก็เฮ็ดอยู่กินไปคือว่า เลี้ยงไว้นี่ก็บ่ได้ว่าสิไปซื้อไปขายหยังมาเทียบพี่น้องมา
ครับ
อยู่จะหาเรียน
ครับผม เอาพ่อมานี่เอากัด ลาพี่ลาน้องเขาตัวเขากินข้าวอิ่มแล้วร้องเพลงให้กันฟังม่วนแล้ว
ครับผมมื้อนี้ก็ กินข้าวกินน้ำไปแล้วผมก็ว่าผมสิลองเทียบสิบ่จบบ่ล่ะผมก็มันลืมแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มีน้องอยู่เนาะกินหมู่อาจารย์นึกว่าลูกหลานมันก็มา
ครับนี่สิต้นสิต้น
คือว่าสร้างอิเล็กทรอนิกส์
สิต้นสั้นตอกได้นี่
ครับ สร้างอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา เฮ็ดฟืนไฟจังซี่นะครับมื้อนี้ก็เฮาก็
สิต้นเลยสิต้น เดี๋ยวสิมีโอกาสพาน้องท็อปมายิงหนูสั้นตอกสิต้นแล้วเนี่ยสุดยอดเลยล่ะ
ครับ มื้อนี้เฮาก็มีนั่นอยู่ในกินก็เฮาผัดกบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มอุดมสมบูรณ์แล้วว่าสิไปทางไหนทางใดก็ ให้พ่อแม่พี่น้องจังคอยติดตามมื้อเด้อครับมื้อนี้ก็ ถึงอาจารย์ถึงว่าลูกศิษย์เขาเจ้าก็มาหรือว่าไอ้ตัวหรือว่าทีมงานเฮาก็ มากินข้าวกินน้ำกันครับมื้อนี้ก็ผัดเจดีย์หมูน้อยเนาะ
ครับผม
<laughs> ครับ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อครับผู้ บ่ได้ว่าผู้ใดทำงานอยู่ต่างแดนต่างประเทศต่างประเทศไทยหรือว่าอยู่ในประเทศไทยเฮาเพื่อนญาติเด้อหรือว่ามีหมู่มีพวกก็ ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีเงินมีทองหลายๆเด้อเพื่อนคันโตมีก็ซ้ำเฮามีนั่นล่ะแต่ที่เฮาบ่มีห้ามซื้อกบ <laughs> เอาจังซี่นะครับผมนี่ก็ เฮาก็อุดมสมบูรณ์แล้วกันอยู่กันกินเนาะครับเนาะก็มีหยังก็กินซั่นเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณคุณพี่น้องแล้วก็ให้เฮาสิไปทางไหนทางใดก็จังติดตามอีกต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ